หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับเดินทาง ไปบิณฑบาตสายบ้านโพนแพงนะครับนี่สายไกลนะครับนี่ เดิน เดินไปอย่างนี้นะครับจนถึงสุดบ้านโพนแพงนู้นนะครับ สามกิโลเมตรนะครับยังไม่มีโยมใส่บาตรให้นะครับ เดินลัดเลาะตามทุ่งตามนา มุ่งหน้านะครับไปสู่บ้านบ่อชะเนงก่อนแล้วค่อย ออกทุ่งนานะครับ ไปทุ่งนาของบ้านบ่อชะเนงและก็บ้านโพนแพงนะครับ สามกิโลเมตรนะครับแล้วก็ไปรออยู่ท้ายๆหมู่บ้านนะครับ โยมเขาเห็นพระมา ก็จะออกมาจากบ้านนะครับมาใส่บาตรให้นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็บิณฑบาตมานะครับกลับมาอีกสามกิโลเมตรนะครับ โยมก็จะรออยู่ตามหนทางนะครับใส่บาตรให้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ได้ดูได้ชมนะครับ ภาพบรรยากาศช่วงเดินไปบิณฑบาตนะครับนี่ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่สามเณรนะครับ สามเณรคุณานันท์นะครับ เหล่าโก้บ่ฮึ คุณานนท์ คุณานนท์เหล่าโก้นะครับสามเณรนะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงนะครับเนี่ย สามเณรบิ๊กบอยนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนี่จะมีสามเณรด้วยกันห้าสามเณรนะครับ ปกติก็จะมีแต่รูปเดียวนะครับสามเณรแต่ว่าปีนี้เยอะนะครับ ห้ารูปนี่ถือว่าเยอะสุดนะครับของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เรียนบาลีด้วยนะครับ เรียนประโยคหนึ่งสองด้วยเนาะ เรียนประโยคหนึ่งสองนะครับ เด้อมีทั้งฝ่าย ปริยัติปฏิบัตินะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงตา ไม่ได้บังคับนะครับ ผู้ใดมีอัธยาศัย อุปนิสัยปัจจัยในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับก็ ทำหน้าที่นะครับประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธินะครับ ส่วนผู้ใด มีความอุตสาหะพยายามในการศึกษาเล่าเรียนนะครับทรงจำธรรมะคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ก็จะเมตตาอนุญาตให้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ หรือว่าผู้ใด ปรารถนาจะทำหน้าที่แทนสงฆ์นะครับ สวดพระปฏิโมกข์ทรงจำพระปฏิโมกข์นะครับ ก็อนุญาตนะครับหรือว่าภิกษุรูปใด มีความสามารถนะครับงานก่อสร้างงาน นวกรรมนะครับ ก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับกุฏิวิหารที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นพระช่างนะครับ ซ่อมแซมดูแลงานของวัดนะครับ หรือผู้ใดมีความสามารถในด้านใดนะครับ ก็จะให้ทำหน้าที่นะครับมันสร้างบารมี สร้างบุญมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็เอกในเรื่อง การศึกษาเล่าเรียนนะครับ บางรูปบางองค์ก็เอกในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ บางรูปบางองค์ก็เอกในการสื่อสารนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพอีกไกลนะครับ เดินไปอย่างนี้นะครับจนถึงบ้านโพนแพง นะครับผ่านบ้านบ่อชะเนงก่อนนะครับแล้วค่อย ไปถึงทุ่งนาของบ้านโพนแพงนะครับแล้วก็เข้าไปสู่บ้านโพนแพงนะครับ หมู่บ้านน้อยๆนะครับบ้านโพนแพง กับผมอาตมาภาพไปถ่ายวิดีโอใหม่ๆนะครับก็ พูดอย่างนี้นะครับว่ามีประมาณ สามสิบสี่สิบ หลังคาเรือนนะครับ พอพูดบ่อยๆเข้ายมเขาท้วงนะครับ ว่ามีเจ็ดสิบกว่าหลังคาเรือนอยู่แต่ว่ามัน อยู่ตามทุ่งตามนานะครับอยู่ห่างๆกันนะครับ โดยมองด้วยสายตานะครับก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ หลังคาเรือนนะครับ หมู่บ้านน้อยๆแต่มีความสำคัญนะครับ เป็นถิ่นฐาน บ้านเกิดของเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับพระมหาวีระวงศ์ นะครับวัดสัมพันธวงศ์นะครับเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์นะครับ เป็นสมสมเด็จที่มีอายุการพรรษามากนะครับร้อยหนึ่งปีนะครับค่อย มรณภาพนะครับแล้วก็เป็นผู้มีพระคุณนะครับต่อวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ โดยเฉพาะถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จท่านนะครับ เวลามาเยี่ยมบ้านเกิดนะครับถิ่นฐานบ้านเกิดก็จะแวะ ไปกราบนะครับ พระพุทธสันติสุขนะครับนี่ ไพศาลพระประธานองค์ใหญ่นะครับ สมัยก่อนยังไม่มีวิหารครอบนะครับเวลาไปกราบ ไปช่วงกลางวันมันร้อนนะครับ มันร้อนท่านก็เลย นะครับปรารภอยากจะสร้างวิหารครอบนะครับนี่ <laughs> นะครับนี่ รูปไหนที่ชอบทางสายตรงก็ไปสายตรงนะครับ รูปไหนชอบทางสายลัดนะครับ ลัดเลาะนะครับไม่ใช่ลัดตรงนะครับนี่ก็จะไปสายนี้นะครับนี่ เด้อ แต่ว่าก็ถึงประมาณเท่าๆกันนะครับ ตรงนี้จะผ่าน บ้านบ่อชะเนงนะครับแล้วก็ออกไปทุ่งนา จากทุ่งนาแล้วก็ขึ้นไปสู่บ้านโพนแพงนะครับไปรออยู่ที่ท้ายหมู่บ้านนะครับ ญาติโยมเห็นพระมาแล้วค่อยจะออกมาจากบ้านมาใส่บาตรนะครับ เด้อ เอาขออนุญาตให้ ภาพอธิบายก็แล้วกันนะครับ ไหวบ่ล่ะเนี่ย ไหวอยู่เนาะหรือมาประจำบ่ โอ้ย นะครับต้องถามว่า พระที่ถ่ายรูปจะไหวไหมนะครับ <laughs> ถามผิดแล้วนะครับกับผมอาตมาภาพนะครับเนี่ย เด้อ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สายไกลนะครับเนี่ย เดินบิณฑบาตไป ผ่านที่บ้านบ่อชะเนงนะครับนี่ เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงปู่ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลนะครับ เด้อเนี่ย